ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
รัฐบาลเปิดวีซ่าฟรีดันนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทย โดยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมามียอดนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงนโยบายวีซ่าฟรีและการดำเนินมาตรการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างบูรณาการเข้มข้นว่าตั้งแต่เดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มส่งผลให้เห็นเพียงแค่ ยี่สิบแปด วันแรกของเดือนมกราคมมีจำนวนพุ่งทะลุ สองจุดเจ็ด ล้านคนสูงกว่าเดือนมกราคมของปีที่แล้วคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเดือนแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นสูงเป็น ห้า เท่าของปีที่แล้วโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสอง คน ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามของปีนี้ทำให้คาดการณ์ได้ว่าเป้าหมายจำนวนนักท่องเที่ยวที่ปีนี้ตั้งเป้าเอาไว้ สามสิบห้า ล้านคนมีโอกาสสูงกว่าเป้าหมายที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านคน ใกล้เคียงกับตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งนับเป็นผลสำเร็จจากนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวในโครงการ Imagine ASEAN และโครงการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยมียอดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศมากกว่า ยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านคน ถือเป็นสถิติสูงสุดในบรรดาประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศ ซึ่งส่วนหนึ่งถือเป็นผลสำเร็จจากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวโครงการ Imagine ASEAN ซึ่งส่วนหนึ่งถือเป็นผลสำเร็จจากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวโครงการ Imagine ASEAN และโครงการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งทำร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียน นอกจากสองโครงการนี้แล้วประเทศสมาชิกอาเซียนยังได้บูรณาการแนวทางความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูและส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพรับผิดชอบและยั่งยืนมุ่งเน้นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของอาเซียน
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช